ก้าวเข้าสู่เดือนกันยายนแล้ว ซึ่งคุณปิงเตือนกันมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าเดือนนี้จะ เจออะไรบ้าง แล้วที่สำคัญก็คือเราอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าจุดที่เราจะเห็นที่เป็นแนวรับสำคัญจริงๆของ Set น่ะจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ที่เดือนนี้หรือเปล่า ลุ้นกันในช่วง Chart of the Day นะคะ กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการของบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์คุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่เดือนกันยายนอย่างเป็นทางการ
ครับ
ยังไง <laughs> ไม่ก็อยากจะเข้าเลย
ผมว่าหนักนะ เออผมว่าจะหนัก นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะพอเอาตัวรอดได้บ้างแต่เริ่มเสียวไส้แล้วเพราะว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเรา มันชะลอการเติบโตชัดเจน
อืม
นะครับชัดเจนมากนะครับชัดเจน แต่หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าเดือนที่แล้วเดือนก่อนหน้านี้ มันดีขึ้นมาแบบปุบปับด้วยนะเออ เดือนนี้มันก็เลยอาจจะชะลอบ้างนะครับแต่ถ้าถามว่าดูแล้วสบายใจไหมไม่สบายใจนะครับ ภาคการผลิตก็แผ่ว การใช้กำลังการผลิตก็ยังต่ำนะฮะ
อืม
พวก การอุปโภคบริโภคนะฮะ ทรงตัวไม่ขยับนะฮะทรงตัวหรือพูดง่ายคือแย่ลงด้วยจริงๆแล้วแย่ลงด้วยตัว PCI Private Consumption ก็แผ่วลงมา Private Consumption นี่แผ่วมา 2-3 เดือนติดต่อแล้วนะครับ Private Investment จากที่ลงทุนภาคเอกชนลงทุนเยอะๆก็เริ่มแผ่วอันนี้พอเข้าใจได้เพราะลงทุนไปแล้วมันจะลงทุนอะไรมากมายถูกไหมครับ แล้วก็ไอ้ที่น่ากลัวก็คือ
อืม
การขาดดุลงบประมาณ นะครับใช้จ่ายอย่างเยอะรายรับน้อยลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ใช้มาตรการเรื่องของ ภาษีสรรพสามิตเรื่องของน้ำมัน ใช่ไหมครับรัฐบาลก็ใช้มาตรการทางด้านภาษีในการช่วยอุ้มน้ำมันในขณะเดียวกันรายจ่ายตัวเองยังบานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายในงบรวมไปถึงรายจ่ายนอกงบนะฮะรายจ่ายนอกงบเช่นพวกสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังมาเจอเรื่องของตัวเลขการค้าที่อย่างช็อกเลยนะครับ คือกระทรวงพาณิชย์ก็รายงานก็ช็อกมาทีหนึ่งแล้วเจอของแบงก์ชาติก็ยังเป็น trade balance ก็ยังเป็นขาดทุนอยู่ทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลหนักเข้าไปอีกนะฮะ
อืม
ก็เห็นแล้วเหนื่อย นะครับก็อย่างที่คุณจอยว่ามีดีอยู่แค่เรื่องเดียว นะครับก็คือตัวนักท่องเที่ยวจริงๆแล้วมีดีอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกแบบใจชื้นขึ้นมาบ้างคือการปล่อยสินเชื่อ
อืม เรื่องอะไรคะ
นะครับการปล่อยสินเชื่อมันดีขึ้นถ้าการปล่อยสินเชื่อดีขึ้นก็สอดรับไปกับจำนวนนักท่องเที่ยวไงจำนวนนักท่องเที่ยวมาพวกอุตสาหกรรมร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาเริ่มกลับมาสังเกตว่าขยายสาขาบ้างล่ะหรือทำสาขาใหม่หรือเปิดร้านกันใหม่มากขึ้นก็เริ่มมีการปล่อยสินเชื่อด้านนี้เยอะขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
เรื่องนึงแต่ที่เหลือนี่โอ้โห
<laughs>
เครียด
อ่ะ
แต่ถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเราเป็นฝรั่งอ่ะเอาจริงๆถ้าผมเป็นฝรั่งนะครับ พอผมเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยผมต้องออก paper ฟัง step ดีๆนะพอเห็นแล้วโอ้โหผมต้องมีเขียนบทวิเคราะห์
อืม
paper โอ้โหเศรษฐกิจไทยชะลอการฟื้นตัวเนื่องด้วยตุ๊ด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 
แล้วเขาจะแนะนำว่า
ก็ อาจจะต้องด้วยความที่หุ้นมันก่อนเมื่อเดือนที่แล้วเขามองไปดีมากๆเขาก็ออก
อืม
paper มาแล้วก็โหเศรษฐกิจไทยเนี่ยแหละ the star นักท่องเที่ยวอะไรทุกอย่างมันฟื้นตัวตอบรับกันไปหมดเลยแต่ตอนนี้ เขาอาจจะเริ่มมองว่าเราอาจจะมีปัญหาบางอย่างแม้ว่านักท่องเที่ยวจะมาแต่เรายังดุลบริการยังไม่ดีขึ้นเลยยังขาดดุลอยู่เลย ผมคิดว่า recommend อาจจะแนะนำให้ระมัดระวังมากขึ้น คงไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหปรับลดน้ำหนักการลงทุนในไทยอย่างชัดเจนนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนจาก
อืม
outperform นะกลายเป็น neutral อะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นก็
ขอไปเปลี่ยนจาก overweight กลายเป็น
จับตา
neutral ถ้าเป็นผมนะผมจะปรับ
ก็แค่โซโซโอเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละ <laughs> บอกว่าถ้าอย่างนั้นจับตารอดูเขาไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยจริงๆแล้วเราเห็นต่างชาติซื้อสุทธิ
คือ
3,000 นะแต่จริงๆแล้วเขาลบนะเพราะว่ามันมี MSCI เมื่อวาน
ใช่คือก็เลยบอกว่าแม้ว่าจะปรับจาก overweight ลงมา neutral เนี่ยเฮ้ยมันก็หนักนะเว้ยเพราะว่า ในการปรับคำแนะนำการลงทุนมันมีแค่2 step เองคือ underweight neutral แล้วก็
Overweight
3 step เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับทีนึงเนี่ยปึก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 เนี่ยหนักนะครับ
อืม
แล้วก็ สิ่งที่มันสยดสยองก็คือฝรั่งเขาซื้อมาเยอะก่อนหน้าถ้าเขาจะลอง take profit สักไม้2ไม้ <laughs> มันก็หนักนะ
<laughs>
แล้วเมื่อวาน MSCI พูดถึงเรื่อง MSCI แป๊บหนึ่งนะฮะมีคนถามว่าทำไม มันเป็นวันที่ต้องเอาหุ้นเข้าพอร์ตไม่เหรอ ใช่ไหมครับมันต้องเป็นวันที่เอาหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ยทำไมหุ้นที่ถูกเอาเข้ามันถึงติดลบ
อืม
ทำไม
ข่าวมันไม่ได้รู้เมื่อวาน
ถูกต้องคือถ้าโดยตามปกติแล้วอะครับ passive พวก passive fund เนี่ย
อืม
เขาจะต้องเอาเข้าเอาออกตามกำหนด
ค่ะ
ถูกไหมฮะตามกำหนดคือแม้ว่าจะรับรู้ว่า MSCI ประกาศแล้วแต่พวก passive fund อาจจะยังไม่สามารถเอาเข้าได้เพราะว่าถ้าเอาเข้าปุ๊บ มันก็จะทำให้ performance มีการผิดเพี้ยนได้อาจจะไม่เป็นไปตามดัชนี พวก passive fund นะครับแต่ปัจจุบันอ่ะ passive fund อ่ะ ไซส์มันไม่ได้ใหญ่เท่า active fund active fund อ่ะมันใหญ่กว่ามากๆเพราะฉะนั้นประกาศปุ๊บทั้ง
Active ฟังอืม
passive fund และ active fund อ่ะเขาก็ซื้อก่อนเลยซื้อก่อนแล้วไอ้วันสุดท้ายอ่ะเป็นวันที่เขามาจะขายเพื่อให้น้ำหนักอ่ะมันเท่ากับที่ MSCI ประกาศ งงว่า
อืมไม่งง
ครับก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ผมว่าเขาลางดูแล้วสยองแล้วถ้าเราไปดูตอนนี้นะฮะเต็มหน้าฟีดข่าวเลยก็คือ เขาบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดก็คือเดือนกันยายนมักจะเป็นเดือนที่ย่ำแย่ เมื่อบว
ตามสถิติย้อนหลัง
กกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว หุ้นไทยก็ไม่น่าจะดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปว่าเราจะพร้อมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าแล้วแนวรับสำคัญจะอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันมาด้วยเช่นเคยนะคะ
ครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาไม่กดไลค์กดแชร์คุณจะทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆจริงๆคุณผู้ชมทักทายมาทุกวันนะคุณผู้ชมที่ทักทาย เดิมทักทายทุกวันก็ทักทายทุกวันมีท่านใหม่ทักทายมาด้วยอันนี้ก็ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะเราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันในทุกๆเช้านะคะ
จัด meeting เลย
<laughs> ไม่รู้คุณผู้ชมจะมาหรือเปล่าแต่สิอ่ะมาดูกันที่แนวรับสำคัญคุณปิงทำการบ้านมาให้ อันเนี้ยน่าสนใจ จริงๆอะตีเองก็จะยากอยู่คุณปิงตีให้นี่ง่ายเลย
ก็นั่งทำ <coughs> นานอยู่นะฮะรวบรวมข้อมูลมา
<laughs> เพราะว่าการหา SD ด้วยตัวเองมันยากนะคะคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยดูเลยอ่ะมา
คือกำลังบอกว่า เรามีจุดแข็งอยู่เรื่องนึงก็คือกำไรบริษัททะเบียนนะครับแข็งแกร่งเหนือฟ้าบาดาลนะครับ ครึ่งปีแรกจัดไป 6.3 แสนล้านบาท6.3 แสนล้านบาทนะครับ คิดออกมาก็ประมาณสัก 57% มั้งของที่ประมาณการเอาไว้นะครับประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณการของผมปีนี้อยู่ที่ 1.1 1.11 ล้านล้านบาท 1.11 ล้านครึ่งปีแรกซัดไปแล้ว 630,000 แปลว่าครึ่งหลังของปีก็อีกแค่ประมาณ 470,000 ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่น่ายากถ้าดูจากทรงแล้ว 470,000 หาร 2 ไปก็ไตรมาสละ 200,000 กว่าเอง 230,000 ซึ่งเป็นไปได้ทำได้ถ้าดูจากโมเมนตัมของ ทิศทาง earning ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับ คิดว่าทำได้เพราะฉะนั้นคิดออกมาเป็น EPS ก็คือ94บาทต่อหุ้น นะครับทีนี้พอเป็น94บาทต่อหุ้นเราลองมาดูซิว่าปัจจุบันเนี่ยดัชนีเนี่ยมันอยู่ที่ PE ประมาณเท่าไหร่ ปัจจุบันนะครับ PE ของดัชนีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะฮะ
16 17แล้วเหรอ
17 จุดกว่าๆนะครับ17จุดกว่าๆ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูโพยก่อนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17.44 เท่า นะครับ
อ่า
17.44 เนี่ยนะครับก็ แม้ว่าจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเห็นว่าค่าเฉลี่ยก็คือค่ามีนที่ 19.7 เท่าเราอาจจะบอกว่าโหต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะมันถูกนะ ถูกไหมมันดูเหมือนจะถูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงผิดปกติเนื่องจากว่ามันไปโดนนะฮะช่วงโควิด นะ PE ช่วงหลังโควิดเนี่ยดึงขึ้นไป ทำไม PE ช่วงหลังโควิดถึงดึงขึ้นไป มันเป็นช่วงเวลาที่หนึ่งกำไรบริษัททะเบียนย่ำแย่มากอย่างเช่นกลุ่มปตท.อย่างเงี้ยทั้งกลุ่มอ่ะกำไรเหลือแค่ 20,000 อ่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี่ 140,000 นะ เข้าใจนะ เห็นไหมว่ามันแตกต่างกันมากนะครับ
อืม
คือตอนสมัยโควิดอ่ะมันมีการขาดทุนนะฮะในกลุ่มพลังงาน กลุ่มแบงก์ก็กำไรก็ drop ลงทุกๆ กลุ่มมีปัญหาหมดกำไรตลาดเลยแย่มากๆนะครับ แต่ปรากฏว่า SET Index ไม่ค่อยลง SET Index มันลงแค่แป๊บเดียวอ่ะอย่างเช่นก็คือลงตอนมีนานะครับ
อืม
เห็นไหมที่มันดิ่งลงมาจนทำให้ index เนี่ยมันต่ำกว่ามันลงมาอยู่แถวๆบริเวณ PE 13.4 เท่าเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตอนโควิด แต่หลังโควิดปุ๊บเนี่ย
นี่
SET Index มันพุ่งพรวดไงโดยไม่สนใจกำไร ซึ่งมันเป็นสาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอเจอโควิดแล้วทุกคนไม่รู้จะเอาเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยไปทำอะไร ทุกคนก็มาเล่นหุ้นกัน
อืม
เราถึงได้เห็นคนมาเปิดบัญชีในตลาดหุ้นไทยอ่ะเพิ่มขึ้นเกือบ 3 ล้านคนตั้งแต่โควิด นะครับ นะจากเดิมที่มีอยู่ขออภัยเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ล้านคน รวมให้เป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยคนเล่นหุ้นในตลาดหุ้นไทยอ่ะมีตัวเลข ผู้เปิดบัญชีเนี่ยถึง 3 ล้านคน มันเพิ่มขึ้นเท่าตัวในช่วงโควิดหลังเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นเงินมันก็เลยเข้ามาผิดปกติ สภาพคล่องล้นตลาดนะครับดัชนีมันก็เลยอยู่ในระดับที่สูงแม้ว่ากำไรจะต่ำค่า PE มันเลยผิดเพี้ยนไป มันก็เลยดึงค่าเฉลี่ยให้สูงขึ้น
อืม
นั้นเราเลยไม่สามารถบอกได้ว่าระดับ PE ปัจจุบันที่ 17.4 เนี่ยมันต่ำกว่าเฉลี่ย 19.7 เราเรียกว่าถูกเราพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพ
อืม
ราะว่าค่าเฉลี่ยมันถูกดึงขึ้นไปมันผิดปกติ
ค่ะ
เห็นไหมครับอ่ะทีนี้ในเมื่อ 17.4 นะครับมันไม่ได้เรียกว่าถูกแล้วมันควรต้องลงมาที่เท่าไหร่เขาบอกว่าในเวลาที่เราอยู่ในสภาวะดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับตามหลักการคำนวณแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธี discount cash flow หรือว่า PE multiple เนี่ย มันต้องมี discount value กลับมา ถ้ายิ่งดอกเบี้ยขึ้นการยอมรับ PE ต้องต่ำลง
อืม
ใช่ไหมอ่ะนะฮะดังนั้น แปลว่า 17.4 ไม่ได้ถูกเนี่ยเราต้องถ้าเราอยากจะเอาเราต้องรอต่ำกว่านี้ เราลองไปดูในอดีตนะครับก็ 5 ปีที่ผ่านมาหรือเอาก่อนปี 2020 ก็ได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2017 ยันปี 2020 เนี่ยมันมีแนวรับอยู่แถวๆ standard deviation ตัว-1เท่า standard deviation คือ 16.5 อ่ะตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ
ค่ะ นี่ อืม
ทีนี้-1เท่า standard deviation เนี่ยนะครับก็เราก็คูณ 94 บาทต่อหุ้นไปสิคิดออกมาเป็น EPS จากกำไร 1.1 ล้านล้านบาทใช่ป่ะนะครับ คูณออกมาแล้วนะครับก็ตุ๊ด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 นะครับ
<chuckles>
ก็จะได้ดัชนีออกมาที่ 1,550 1,550 ก็แปลว่ามันเป็นแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีdownside อยู่ประมาณ 5.4% ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเราก็แค่รอครับรอตลาดลงไปที่ตรงนี้ก็อาจจะเอาอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือถ้าเราเข้าไปสู่เดือนกันยาตลาดอาจจะไปให้ความสนใจกับ EPS ปีหน้าซึ่ง EPS ปีหน้าอาจจะอยู่ที่ประมาณ98 บาทต่อหุ้น อันนี้ผม conservative สุดขีดเลยนะ
อ่า อ่า
98 บาทต่อหุ้นนะครับพอเป็น98 บาทต่อหุ้นเนี่ย 16.5 เท่าก็ 1,617 เห็นป่ะ มันก็อาจจะทำให้เราใจชื้นได้ซึ่ง มันก็แปลว่า 16.5 เท่าเราอาจจะต้องมีต่อรองราคาลงมาหน่อยเอาให้ safe ก็อาจจะในเมื่อมัน1,617ก็จะถึงแล้วนี่ก็เอาเป็น 16 เท่าไปเลยจะได้ safe safe หน่อยถ้าเป็น PE 16 เท่านะครับ Index ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,568 หรือเอาให้มันแบบว่าชัวร์ๆไปเลยรับรองว่าสุดจากนี้ยากก็คือ
อืม <laughs>
PE 15.5 เท่าก็ 1,519 จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
valuation อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาแบบ safe สุดขีดเนี่ยเซ็ตก็ไม่ควรทำ new low ในรอบนี้
นี่คือต่อให้แบบสุดๆแล้วก็ยังไม่โลนะยัง ไม่หลุดโล
ดังนั้นผมคิดว่าก็รอบนี้ก็ถ้าลงมาจริงก็เฮอ่ะ 1,550 1,520 คือ มันน่าสะสมในแง่ของ valuation มากๆนะครับ
อ่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเดือนแล้วกันเราบอก <laughs> ไม่อยากเจอข่าวร้ายเอาข่าวดีต้อนรับเดือนไปแล้วกันแต่ว่าวางแผนให้รัดกุมอย่างที่เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราจะมีแผนรองรับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนับจากนี้ไปแต่ที่แน่ๆติดตามคุณปิงทุกเช้านะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ